โอ้ย
ใครมา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ใครมาเอ่ยใครมาเอ่ย
มาแล้วค่ะทะลุมิติมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พอกันช่องป้านางค่ะ อันนี้พ่อลุงค่ะพ่อลุงมาแบบเซอร์ไพรส์แห้งค่ะ พ่อลุงเอาน้ำมาให้
ว่าเห็นคนมาเฮียนเขาอ่ะ
โอ
กระต้กใจรถอิหยังขับเข้ามาแบบนี้
เออพากันนั่งนั่งอยู่กับป้าวันสองคนว่ารถผู้ใดเนี่ยวิโก้สีดำเนี่ยคุ้นๆว่ารถผู้ใดมาเนี่ยพ่อลุงเอาน้ำมาให้ค่ะ
จ๊ะเอ๋
สุดยอดเลยค่ะ
งานบวชมาที่บ้าน
โอ
บอก
้
สี่ร้อยบาท
พ่อลุงเอาน้ำมาให้
เอาลงไป
มาจากบุรีรัมย์
ของเจ้า
เอาจะโทษมาอย่าง
นะคะ
เอ้าข่อยโทษเขาไอ้หน่อย
เอาคนละคนเลย
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย
ข่อยสิหูจักเบอร์เจ้า
ครับเจ้
เดี๋ยวไปนั่งขนขนน้ำซอยเพิ่นก่อนนะคะ
ไปกำลังครับว่ากีตาร์ไปนำอยู่ไหน
สุดยอดเลยค่ะ
พอเอาจิตะ
เออเราไปนำอยู่เยี่ยนกะ
พ่อลุง สุดยอดพ่อฮักอีหล่า
ว่ากีตาร์ไปหุ่นแต่ว่าข่อยว่าผีไปสวนกันมือขึ้นรถเก๋งมาอีกแล้ว
เมื่อนี้กะพ่อลุงทะลุมิติค่ะ เอาน้ำมาให้อีกแล้ว
นี่คืออีหลาบอยู่ได้เนี่ย ลูกสาวบอยู่
เอามาให้ เอฟ ซี เวลามา
แต่ก็ยังห่วงทางนี้ว่า
มาเยี่ยม
บ่มีน้ำสิให้ เอฟ ซี นะคะ สุดยอดค่ะ
สุดยอดพ่อลุงค่ะทะลุมิติ
เซียวพ่อเอก พอ
เดี๋ยวจะไปโพสใส่
<laughs> สุดยอดค่ะ
เอฟ ซี มันก็สิเห็นอีก
เด็กๆก็นั่งดูนะคะ เด็กๆก็นั่งดูพ่อลุง
ทำช่วงนี้ทำงาน
ช่วงนี้งานละโตแลนหน้าแลนหลัง
ช่วงนี้งานเขาค้นรถ นี่ก็โทรมาแล้วไปขน
เด็กๆนั่งดูพ่อลุงค่ะ
ต้องรีบไป เดี๋ยวอาบน้ำก็ไปต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวขนน้ำช่วยพ่อลุงก่อนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปนั่งซอยเพิ่นขนก่อนค่ะ
ฮะอุ้งยิงมาแล้วบอก
มางานบวชอยู่บ้าน
เออ
กะทิ
เออสะเขาไม่ได้อัปเดตอัน
เนี่ยผมกับลุง
หมู่เจ้า
ลุงไปมืออื่น
บ่
เดี๋ยวเพิ่นจะทะลุมิติไปทางพูด
โอ้ไปอีกบ่
สุดยอดค่ะ
อ่าดุกดิกบ่นี่
<coughs> ดุกดิก
อะดุกกระดิกอยู่ในหมู่บ้านดูดุกดุกดิกเฝ้าบ้านอืม
เรียนงานนั่นเด็ก
เพิ่นเป็นคนทะลุมิติ
เฮ็ดพ่อลุงเฮ็ดงานหยัง
เริ่มเริ่มวิ่งงานด้วย
เฮ็ดงานอะไร
ตอนนี้ก็มี
ขนรถส่งรถ
มีงานโทรมาตามอีกล่ะ
บ่ โอ
ลูก้ค้าค่ะลูกค้า
อืมอืมอืม
ต่อกับขายไปคันหนึ่งเอาไปส่ง
โอ
เอากันมาหมุนก่อน
้
มีงานโทรมาตามอีกแล้ว
นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแต่แต่ YouTube ประวัตินั่นล่ะอันอื่นก็แบบว่าอันเออมีแต่ขึ้นเตือนว่าอันแม่บ้านน้องอุ๋งอิงป้าวันจังซั่นจังซี่โอ้ยประวัตินี่เดี๋ยวน้องเฮ็ดคลิปเลี้ยวตัว
เออ บ่
สั้นๆนาทีเดียว
อันนี้
เออตลอดที่สนะ
โอ
บ่ติดตาม
อันอันสะท้อนแทงอยู่บ่หนู
้
ลูกสาวอยู่ศรีราชาวันนี้
บอค่ะ
บ่
ฉันยังว่าทะลุ
โทรศัพท์เบื่อยที่สิสะท้อน
ทะลุมิติ
ภาษาประวันโทรศัพท์ผมมีหอดอีหยังก็เฮ็ดน้ำหมู่เขาเฮ็ดบาปข่อย
สุดยอดค่ะพ่อลุงของอีหลา
ซึ่ง
เอาน้ำมาให้
นี่ค่ะ บักหลายหนึ่ง
ทั้งไปทำบุญทั้งไปงานบวช
อ่าน้ำพ่อหลวงเอามาให้ติ
พอลุงใจบุญทะลุมิติ
สแตนบายลูกสาวตลอดเนาะพ่อลุงนี่สุดยอด
พ่อลุงทะลุ
แหลน
โอ
มิติค่ะ
ไปแหลน้มา
ย
ถึงอีหลาบ่ได้อยู่ก็สร้างนะคะ
บัดนี้พ่อลุงสิไปใส่บัดนี้
ยังเป็นห่วงทางบ้านทางหยัง
อาบน้ำต้องไป
ดูแลแทนเบิด
สตึก
โอ้สุดยอด
สตึกไปหยังสตึกเขามีงานคุณบ่
ไป ไป
เอางาน
เมื่อกี้ป้านางกับป้าวันแนมว่ารถผู้ใดมาจอดคือสิคุ้น
เอารถสไลด์มาขนแมคโครที่
ว่าแต่แต่ธุรกิจเจ้าของกับพ่อแห้งแต่ทิศนะ
ๆเพราะว่าถ้า
โอ้ยกำลัง
ถ้าลุง
แต่สิว่า
เฮีย
โอ้ยจะเป็นหลายอย่างหลายแนว
พอลุงโพมาตกใจว่ารถไผคือแล่นออกมาตรงค่ะ
เพราะว่าอีหลาบ่ได้มีงานแถวนี้ไง ก็เลยบ่ได้คิดว่าเป็นเพิ่นนะคะ พอดีเป็นเพิ่นสุดยอด
ทะเบียนศูนย์เจ็ดปะนางว่าโอ้พ่อลุงพ่อลุง
ต้องทำงานด้วยแล้ว
โอ้ย
อืม
ตามน้องอย่างเดียว
อ่าอาบน้ำอาบน้ำนะ
ตามน้องอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำงานแล้ว
เอาไข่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 เข่าเข่า
นี่พ่อลุงอาบน้ำกันค่ะ
กินเข่า
อาบน้ำแล้วก็สิเดินทางไปบุรีรัมย์บ่คะ
กินเข่าบ่
แม่นครับไปอำเภอสตึก
จะไปอำเภอสตึกต่อนะคะนี่เด็กๆนั่งดู
หาอะไรให้พ่อลุงกิน
เด็กๆนั่งดูนั่งมอง
ก็เย็นนี้ไปขนแมคโครหนึ่งเที่ยว
เย็นนี้จะไปขนแมคโครนะคะ
เฮ็ดหยังล่ะให้พ่อลุงกิน
พ่อลุง
ไม่ถอดไข่ใส่กระทะเหมือนกันเดียว
จะไป จะไปอำเภอสตึกค่ะ
ทอดไข่ ทอดไข่ใส่กระทะเนาะ
ถอดไข่ แม่น ถอดใส่หม้อเลย
ทอดใส่หม้อก็ได้บ่
แต่ว่าว่าอาบน้ำก็ทุกท่านอาบน้ำได้สอง
เป็นอาบน้ำกันค่ะ
เพื่อนรถตีดตีดเนี่ยคนมาหลายไง
เราจะเดินทางต่อนะคะ
มื้อนี้ก็รถติดบ่แม่นบ่
นี่คือความรัก
เมื่อคืนนั้นผมนี่มาทางสาเขียว ที่แหลงมาทางมอเตอร์เวย์ติดสมงหนึ่ง
อ๋อ
ความรักที่มีให้ให้กับ
เดี๋ยวลงลำลูกกา
เปลี่ยนทาง
ลูกสาวนะคะ
เมียน
ความรักมีกับอีหลาแล้วก็มีกับคนรอบข้างอีหลานำ
เดี๋ยวไปล้างกระทะมา
จริงแค่นี้ใส่คุ้มคุ้ม
นะคะ เนี่ยเด็กน้อยนั่งมองเลย
สูงอย่างเดียว
<laughs> เด็กน้อยนั่งเบิ่งเลยค่ะ
บ่ได้เปิด
เอารถขึ้นมาส่ง
เด็ก
น้ำใส่
เขา
บ่ได้เปิดน้ำใส่ถังได้ว่าสิล้างถังใหม่ก็เลย
บ่แม่นเด็กน้อยเห็นเจ้าเด็กน้อยสิคิดว่าพวก
เด็กน้อยมองหาพอรอไปแลอยู่
อีหลาสิมาบ่
นะ
นี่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 มันคิดว่าพวกหมอเอกพวกไอ้น้อยสิมาแบบนี้นะ
มองหาพอรอ
อ๋อ
เห็นเจ้าเด้
แล้วไอ้ติดต่อแม่แม่หน่อยได้ด้วยค่าไปไหนเอาสุด
ติดต่ออยู่นี่ว่าสิให้เพิ่น
โทรหาพ่อเอก
บักโดค่ะ
แม่น
โทรเบอร์หาพ่อเอก
โทรนี่แหละโทรเบอร์เลยไหน
เพิ่นเอิ้นให้ ว่าเราขับรถเงาตึกแกคนแกนจนหัวเลยศรีราชา
แม่น
นอนแล้วค่ะ
คุยกับพ่อพี่ตา
เดี๋ยวพอลุงจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็กินข้าว แล้วไปต่อค่ะ มีงานค่ะ มีงาน น่ารักมากค่ะ ที่ป้านางแปลกใจ
มาไปล้างกระทะมาทอดไข่ให้
ที่ป้านางแปลกใจเพราะว่า ซุมนั่น บ่ได้มีงานแถวนี้ไง เลยบ่คิดว่า เอ่อพ่อลุงเลาสิมานะคะ ก็นึกว่าเป็นรถผู้ใดเข้ามานะคะ นี่ใครคิดถึงดุกดิกนี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายไอ้หมูน้อยเลย ไม่ได้ถ่ายไอ้หมูน้อยเลย วันนี้ป้านางถ่ายทั่วทีปทั่วแดน ไม่ได้ถ่ายไอ้หมูน้อยลงเลยนะคะ ป้าลุงว่าทอดไข่ก็ได้ <laughs> กินเขาก็ทอดไข่ง่ายๆสบายๆค่ะ เป็นความรักความห่วง คืออิหยังเฮ็ดอิหยังที่พอสิเฮ็ดแทนพ่อเอกได้ เลาฟ้าวเลยค่ะ ทันทีทันใด ฮักแพงกัน ดีค่ะ ดีค่ะ
ใช่ยังว่าสิฟาดเขา
กัลยาณมิตรที่ดี
คือบ่มีเขา
ที่มีต่อกันนะคะ เบิ่งเอาค่ะ ไผคิดฮอดดุกดิกมื้อนี้บ่ได้ถ่ายดุกดิกให้เบิ่ง เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งเอาหมู่น้อย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้านางนำ ฝากช่องป้าวรรณแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมหลังบ้านให้แหน่เด้อค่ะ ให้กำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน มื้อนี้อุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ไสเจ๊ชลบุรีมั้ง น่าจะชลบุรีค่ะ นี่ค่ะน้ำ น้ำที่พ่อลุงเอามา เอามาให้นะ
ไปล้างกระทะให้หน่อยหนู
เพิ่น คือสิคิดว่าน้ำกำลังสิหมดนะคะ ยังเป็นห่วง เราจะได้มีน้ำไว้ให้ เอฟ ซี นะคะ
ไปล้างกระทะให้เจ๊หน่อยนะ เจ๊จะเจียวไข่ให้เขาลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี